ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เมื่อผัวเก่าศร สินชัยและเมียเก่าดอกอ้อทุ่งทองโคจรมาพบกันอีกครั้ง ทั้งคู่จะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นหนึ่งคือตื่นเต้นก็คือเราจะมีผลงานเพลงใหม่เป็นเพลงคู่ซึ่งศรกับอ้อเนี่ยห่างหายสำหรับงานเพลงอัลบั้มคู่มาซิงเกิล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ศร ออกไปลุยงานเองอะไรเองก็ 7-8 ปีพอหวนคืนมาหากัน return คืนมารอบนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ที่สำคัญเมียเก่าก็สวยขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตื่นเต้นอยู่
ค่ะก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณการกลับมาครั้งนี้นะคะจะได้ผลตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนาะได้มีโอกาสนะคะร้องคู่กันเนาะก็เห็นพี่น้องนะคะพี่น้องชาวแท็กซี่เนาะเขาแบบ
ครับ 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 เป็นตื่นเต้นน้ำเด้
เรียกร้องการกลับมานะคะ
เชียร์มากเลยอยากให้กลับคืนมาหากันมาก
ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามแล้วกันนะคะว่าการกลับมาคืนดีในครั้งนี้หรือไม่ได้คืนดีกันก็ต้องติดตามว่าจะเป็นเวอร์ชั่นผลงานเพลงแบบไหนก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ เร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
สองซิงเกิลเลยนะครับกับงานเพลงมือใดสิให้น้องบอกพี่น้องเลยดีกว่าแล้วก็กับงานเพลง ป่น ถ้วยเก่าป่นถ้วยเก่าจะสอนกับดอกอ้อร้องคู่กันส่วนมือใดสิให้น้องนั่นคือสอนร้องคู่กับน้องลำยองน้องหินหาวนะครับผมก็จะมี MV แบบ ซีรีส์แม่นบ่น้องอ้อ
ค่ะ
ครับเล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายละครเพลง ยาวๆไปเลย
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้บอกไปหมดแล้ว <laughs> ก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นมาแบบไหน
บอกไปหมดแล้ว <laughs> อีก 2-3 เดือนได้ฟังแน่นอน
ค่ะก็รอติดตามนะคะ
นะครับ แต่ตอนนี้ก็ฟังโมลา2025ก่อน
ค่ะ
แล้วก็
ของดอกอ้อก็เศร้าเจอสู่เสียวหยังค่ะ
ครับผม
ใครที่รอจักรวาลผัวเก่าเมียเก่าคู่นี้อยู่แล้วก็รอชมรอฟังได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย